ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดีวิธีทำละก็ง่ายบอกได้อย่าอ้อต่อไปนี้ไม่ได้เรื่องแล้วขอขอขอนั่งท่านี้นะโอ้ยวันนี้แม่มาในเมนูแม่ถืออะไรมานี่เห็นไหมอะไรทั้งยาวทั้งใหญ่ขนาดนี้วันนี้มาในเมนูตำหมูยอเส้นเล็กจ้า นี่ดูสีเสื้อแม่แซ่บไหมแซ่บไม่แซ่บเดี๋ยวลองดูครกนี้นะว่าตำหมูยอเส้นเล็กของแม่น่ะสูตรเป็นยังไงแล้วก็ใส่อะไรบ้างนี่เลยวัตถุดิบเยอะแยะมากมายโหเล่ากันสามวันยังไม่จบเลยที่แน่ๆแหละต้องมีหมูยอนี่ตำเส้นเล็กหมูยอของแม่ก็ต้องมีหมูยอมีเส้นเล็กนี่ มีเส้นเล็กแม่ลวกมาเรียบร้อยแล้วหมูยอเรียบร้อยแล้วเออเรียบร้อยแล้วกุ้งสดก็เรียบร้อยแล้วอันนี้คือวัตถุดิบหลักส่วนอันนี้ส่วนผสมส่วนผสมของแม่ก็เหมือนตำส้มตำทั่วไปก็จะเนี่ยแม่มีมะเขือเหลืองมะเขือช่อมะเขือเทศสีดาแล้วก็มะนาวพริกจินดากระเทียมพริกแห้งเม็ดเล็กอันนี้คือส่วนผสมอันนี้คือเครื่องแนมคืออือหืออันนี้โคตรอร่อยเลยหมูกรอบจากนั้นเครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลา น้ำตาล มะขามเปียกขาดไม่ได้คือปลาร้าหนูคิดง่ายๆอารมณ์ส้มตำทั่วไปแต่เราเปลี่ยนจากเส้นส้มตำมาเป็นเส้นเล็กเส้นมะละกอมาเป็นเส้นเล็กจากนั้นเราก็ใส่หมูยอใส่กุ้งสดแค่นั้นเองแต่มันมีเทคนิคทำยังไงให้ตำเส้นเล็กของแม่เส้นไม่กอดกันเป็นก้อนเรื่องที่หนึ่งสองรสชาติแซ่บแซ่บสีสันออกมาน่ากินไม่เหม็นกระเทียมแน่นอนเนี่ยเริ่มเลยนะแม่ตำมานะตำเส้นเล็กหมูยอของแม่หนูใส่กระเทียมไม่ต้องเยอะนะใส่ไปกลีบเดียวพอนี่ไม่ต้องใส่เยอะใส่แล้วเนี่ยมันซ่าลิ้นโขลกกระเทียมก่อนอันดับแรก
Okay.
อย่าโขลกพริกกับกระเทียมทีเดียวกันแม่มีเหตุผลของคนทำอาหารตำให้มันแหลกไปก่อน รู้ไหมกระเทียมที่มันเรากินแล้วส่วนใหญ่มันจะเหม็นกระเทียมแล้วก็ซ่าขึ้นมาเลยคือกระเทียมเนี่ยมันถูกผสมด้วยส่วนอื่นถ้าหนูลองตำเดียวๆอย่างนี้นะให้กระเทียมมันกลิ่นให้มันแตกมันคนเดียวเลยนี่แล้วก็ใส่พริกลงไปทีหลังเนี่ย โอ้โหธรรมดาที่ไหนมีคนหนึ่งเดียวในโลกเลยน่ะ นี่ นี่เขาเรียกว่าสับขาหลอกนี่รู้ไหมเคยไหมเนี่ยอย่างเงี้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 ยความสามารถพิเศษนะเนี่ยคนธรรมดาก็ทำไม่ได้ ตึงตึงโป๊ะตึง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 โป้งตึงตึงตึงโป้งตึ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 งโป้งตึงเสร็จเรียบร้อยแล้วกลับแล้วนะพอแล้วหมดแรงดู จากนั้น มะเขือเนี่ยสำคัญนะหนูต้องเอาสุกๆนะลูกน้ำมะเขือเนี่ยมันจะทำให้
Okay.
วาย บอกแล้วให้มีน้ำมีจริงๆด้วยน้ำมันจะช่วยแตกออกมาแล้วทำให้รสชาติกลมกล่อมน้ำมะเขือเทศมันจะมีรสเปรี้ยวๆหวานๆหนูใส่ไปเลยตอนแรกหนูจะใส่ทีหลังไม่ได้นะใส่เนี่ยหนูใส่ลงไปเลย มะเขือเหลืองจ้า อ่ามะนาวจ้า ว้าย ว้ายแซ่บ จากนั้นน้ำปลาจ้าใส่ลงไปโลด
Okay.
ว้ายลืมไปเดี๋ยวต้องใส่ปลาร้านี่นา มะขามเปียกจ้า น้ำตาลจ้า เทคนิคการตำส้มตำหรือตำอะไรก็อะไรแล้วแต่หนูจะต้องทำเครื่องปรุงหรือน้ำยำตรงนี้ให้เสร็จสับเรียบร้อยก่อนถ้าหนูใส่เส้นใส่ส่วนผสมอย่างอื่นลงไปแล้วค่อยมาใส่เครื่องปรุงทีหลังนะหนูกะไม่ได้แน่แล้วก็มันก็จะไม่อร่อยไม่เชื่อลองทำดูสิถ้าหนูไม่ผสมตรงนี้ให้เรียบร้อยอ่ะมาใส่ทีหลังอ่ะโอ้โหยังไงก็จูนไม่อยู่ ว้ายอันนี้สำคัญไม่ใส่ไม่ได้เขาจ้องอยู่ไม่ใส่ของเขาไม่ได้ปลาร้าจ้านัวนัวจ้า
Okay.
อืมปลาร้าอันนี้หอม หนูดูนะ เราปรุงเรียบร้อยแล้วนี่นี่ให้เป็นอย่างนี้นะลูกเลิศโอ้ย แซ่บจากนั้นหนูก็ใส่เส้นลงไปลูกเส้นเนี่ย หนูจะต้องลวกไม่นานถ้าลวกนานแล้วมันแฉะมันกอดกันเป็นก้อนเวลาลงไปตำแล้วมันจะเละลวกพอให้มันยังเป็นเส้นอยู่ลูก ซื้อเท่าไหร่บอกมา ร้อยหนึ่งอ่ะ โอ้ยร้อยหนึ่งได้เยอะขนาดนี้เนาะ กุ้งจ้าใส่ลงไปเลยจ้า
Okay.
หมูยอสิคะ โอ้ยมาผูกทำไมนะ หมูยอจ้าโอ้ยกิน อือหือแซ่บแซ่บ ตำปะปะยาปะปะโอ้ยเอานะ กูพอแล้ว โอ้ย เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเสร็จร้อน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 เนี่ยร้อนด้วยสีเสื้อแม่นี่แหละโอ้ยร้อนแรงเหลือเกินมาเรามาชิมกันดีกว่ามาเอากินเลยนะนั่งท่านี้
Okay.
นี่ก่อนจะกินแม่ให้สังเกตเส้นแม่มันไม่กอดกันมาเรียงกันสวยงามอย่างนี้เห็นไหมลวกกำลังดีสุกกำลังดีไม่จะลวกเยอะไม่ได้นะเดี๋ยวชิมก่อน ว้าย แซ่บแซ่บ อืม อืมปลาเอือก แซ่บแซ่บจริงๆเลยตามด้วยหมูกรอบเอ้ยแคบหมูเลิศเลิศมาก บอกเลยว่าอร่อยแซ่บนัวถ้าหนูกินให้ครบองค์ประกอบนี่นะสุดยอด สุดสุดสุดจริงๆแซ่บแซ่บนัวจริงๆเลิศมากหนูทำวิธีนี้นะแล้วทำเหมือนแม่อย่างนี้นะหนูจะได้รสชาติที่แบบมันแซ่บจริงๆมีเปรี้ยวมีหวานมีเค็มมีเผ็ดมีมีทุกรสเลยโอ้โหตอนนี้แซ่บร้อนที่สุดในปากเลยได้เคล็ดลับดีๆไปแล้วได้เทคนิคดีไปแล้วอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้แม่ด้วยเด้อโอ้โหตอนนี้ร้อนไปถึงพระอินทร์แล้วร้อนสวงเหลือเกิน แซ่บแซ่บ อืมแต่อร่อยมากอร่อยเลยอร่อยอร่อยจริงๆเลยตังเอ้ยเสร็จแล้วลูกมากิน โอ้ย ไปแล้วนะ ลูกขึ้นเดินไม่ได้แล้ว เดินยังไงเนี่ยโอ้ย